ในยุคแบบนี้บางทีเราก็ไม่อยากอยู่เฉยๆใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้อยากมีอาชีพเดียว แต่ว่าจะทำอาชีพใหม่เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอาชีพอะไรเหมือนกัน เพราะว่าดูเหมือนกระแสเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยอาชีพนั้นก็ดีอาชีพนี้ก็ทำได้ ไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความจริงหรือ fact เป็นยังไง แล้วทำอาชีพไหนมันดียังไงกันแน่หรือใครที่ชีวิตดีแล้วนะ ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวอยากมี community ดีๆอยากพัฒนาตัวเองตลอดเวลามีเรื่องดีๆมาบอกค่ะ จะชวนทุกคนนะคะไปที่งาน Own Your Life กันค่ะ ในงานนี้นะคะเขาจะเอาทุกๆโอกาสนะมาเทียบเคียงให้ดูว่าในกระแสต่างๆเนี่ย fact เป็นยังไงความจริงเป็นยังไง แล้วงานไหนอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรเหมาะกับคุณหรือไม่เหมาะกับคุณนะคะ คุณจะได้ข้อมูลกลับไปแบบครบๆ ให้คุณไปพิจารณาต่อได้เลย เวลาเราจะฟังว่าอะไรทำมันดีเราก็ต้องฟังจากคนจริง ๆ ใช่ไหมคะที่เราจะเชิญนักธุรกิจนะคะที่เป็นระดับหลายร้อยล้าน คุยให้ฟังว่าชีวิตในการทำธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ยเขาไปเจออะไร เจออะไรแล้วเขาทำยังไง แล้วเขามองหาธุรกิจเพิ่มไหม แล้วเขาเลือกโอกาสแบบไหน เลือกอย่างไร โดยที่ครั้งนี้เรามี guest พิเศษนะคะ เป็น ซี อี โอ และของบริษัทระดับประเทศเนี่ยจะมาคุยเรื่องของวิสัยทัศน์ของ partner ที่น่าสนใจ เจอกันค่ะ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน หนึ่งวันเต็มๆนะคะ พร้อมอาหารดูแลกันทั้งวันนะคะ บัตรเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ นนทบุรี
เปิดโอกาสดีๆ ใช้เวลากับสิ่งที่ให้โอกาสตัวเองกับสิ่งใหม่ๆ ไม่ต้องไปนั่งฟังไปนั่งวิเคราะห์เองค่ะ แล้วเราเจอกันนะคะที่งานค่ะ